คงมีมือใหม่หลายคนที่เคยเจอปัญหาว่าเข้าตลาดหุ้นมาแล้วแต่ไม่รู้จะศึกษาข้อมูลตรงไหนไม่รู้จะดูเว็บไหนและไม่รู้จะดูจากเว็บอะไรและไม่รู้ว่าจุดไหนบ้างที่ต้องดูคลิปนี้จะแก้ปัญหาให้คุณสิ่งที่ต้องดูเลยคือ 1. ห,หุ้นของบริษัทนี้ทําธุรกิจอะไรบ้างคําถามคืออา้าวไม่ดูไม่ได้เหรอในเมื่อมันมีเพจอื่นๆแนะนําว่าหุ้นแบบนี้ดีหุ้นแบบนั้นดีมีตัวนี้ดีตัวนั้นดีเราก็แค่ซื้อตามเขาไปเลยก็ต้องบอกตามตรงเลยนะว่ามันทําได้นะมันทําได้ แต่ในวันที่ตลาดหุ่นตกหนักจริงๆคุณจะไม่รู้เลยว่านี่คือโอกาสหรือความเสี่ยงเช่นถ้าคุณไม่รู้ว่าธุรกิจนี้ทำอะไรแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงว่าธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบไหมแล้วถ้ามันได้รับผลกระทบเราควรขายออกหมดพอร์ตหรือขายแค่คบางส่วนแต่ถ้ามันเกิดดันไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนี่แหละคือโอกาสที่คุณจะเข้าซื้อในราคาที่ถูกและที่สำคัญมันจะทำให้คุณรู้ว่าหุ้นเหล่านี้มีอนาคตหรือไม่มีอนาคต รายได้และกําไรของบริษัทมาจากแหล่งไหนบ้างมาจากประเทศอะไรซึ่งเนี่ยแหละมันจะทําให้คุณเห็นว่าธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีรายได้อันไหนเป็นเมนหลักและอันไหนเป็นเมนรองซึ่งถ้าอันไหนเป็นเมนหลักคุณก็จะต้องดูอีกว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดมันดันทะลุไป5 0แบบเนี้ยจากการมีรายได้จากประเทศอเมริกาซึ่งมันก็คงเป็นความเสี่ยงไม่น้อยเพราะรายได้มันกระจุกอยู่ในประเทศเดียว ซึ่งตรงจุดจุดนี้แหละที่เราสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหากรรมเดียวกันได้โอกาสเติบโตและความเสี่ยงบวกมาแกตแชร์ของอุตสาหากรรมนั้นทำไมจะต้องดูล่ะมันจะทำให้เราเห็นภาพว่าอุตสาหากรรมนี้มันอยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตหรืออยู่ในช่วงอิ่มตัวเพื่อที่เราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันคุ้มค่าแก่การลงทุนของเราไหมจุดแข็งและจุดอ่อนของบริษัทที่จะเข้าลงทุนถ้ารู้จันของคู่แข่งด้วยยิ่งดีเลยอันนี้เพราะมันจะทาให้เราเห็นว่า แต่ละบริษัทนั้นมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบแบบไหนและตัวไหนคุ้มค่าที่สุดที่จะเข้าไปลงทุนโอกาสเติบโตและความเสี่ยงของหุ้นหุ้นนั้นรายงานประจําปีดูว่าหุ้นนั้นเป็นหุ้นมอดหรือเปล่ามีศักยภาพในการแข่งขันสูงไหมงบการเงินตรงนี้ต้องดูหลายบรรทัดเอามากๆการประเมินมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นหุ้นนั้น1-9ถึงข้อนี้ที่ให้ไปอาจไม่ต้องเรียงกันเป๊ะก็ได้แต่ให้ดูตามความถนัดของตัวเองสะดวกหัวข้อไหนก็เอาหัวข้อนั้นออกมาก่อน ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูหลังจากนี้จะเข้าสอนวิธีการแล้วนะตรงข้อ124567หเราจะใช้ไฟล์ารายงานประจำปีของบริษัทนั้นๆที่เราสนใจจะศึกษาคำถามคือจะไปเอาจากตรงไหนให้เอาจากเว็บของบริษัทหรือในตลาดหลักทรัพย์ที่ประเทศที่คุณสนใจลงทุนถ้าเป็นของหุ้นไทยให้พิมพ์ชื่อย่อหุ้นนำหน้าได้เขียนต่อไปว่ารายงานประจำปีปีล่าสุด56 1ลบกดดาวน์โหลด เมื่อเข้ามาแล้วให้กดโหลดแบบไฟล์ pdf มาดูในส่วนของหุ้นอเมริกากันบ้างให้พิมพ์ชื่อย่อหุ้นหรือบริษัทว่ารายงานประจำปีปีล่าสุดให้เอาแบบภาษาอังกฤษนะตอนค้นหาส่วนตัวผมเลือกหุ้นโคกนะเลื่อนลงมาให้ดูคำว่า 10k ทางขวาจะมีคำว่าไฟล์ pdf เมื่อโหลดเสร็จแล้วเครื่องมือที่คุณต้องใช้ต่อมาเลยคือ chatgpt เข้ามาในหน้านี้แล้วให้กดไปที่รูปบวกแล้วเลือกไฟล์ใส่ไฟล์ pdf ล่าสุดลงไป หลังจากนั้นให้เตรียมพร้อมตามนี้ 1. ทําทำธุรกิจอะไร 2. รายได้และกําไรมาจากไหนบ้างมาจากประเทศอะไร 3. จุดอ่อนและจุดแข็งของบริษัท 4. โอกาสเติบโตและความเสี่ยง 5. แผนในการดําเนินงานของปีนี้ 6. หุ้นนั้นมีความแข็งแกร่งระดับไหนเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็ให้อ่านและทําความเข้าใจอ๋อขอเพิ่มเติมอีกอย่างเลยคือถ้าเราเอาไฟาล์รายงานประจําปีใส่ลงไปข้อมูลมันจะตรงมากกว่าก,า,การให้แช็ GPT ไปหามาให้ ส่วนโอกาสและความเสี่ยงของอุตสาหกรรมบวก market share ให้พิมพ์หาอ่านเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้เลยนะมาดูกันตรงส่วนของงบการเงินกันบ้างจะสอนของหุ้นฝั่งอเมริกาก่อนนะเพราะข้อมูลมีค่อนข้างครบไม่ต้องนั่งคำนวณให้เสียเวลาแล้วในงบนี้เราจะต้องดูอะไรกันบ้าง 1>, 1. รายได้5ปีย้อนหลังเติบโตขึ้นทุกปีไหมถ้าปีไหนลดลงเราต้องไปหาสาเหตุดูว่าเกิดจากอะไรมีผลกระทบอะไรกับเหตุการณ์ในอนาคตไหมหรือเป็นแค่ปัจจัยระยะสั้น 2. กํกำไรสุทธิ5ปีย้อนหลังเติบโตขึ้นทุกปีไหมถ้าปีไหนลดลงก็ให้ทําแบบข้อแรกกระแสงเงินสดฟรีดูว่าเป็นบวกไหมถ้าเป็นบวกแปลว่าบริษัทมีเงินสดเหลือให้ลงทุนต่อแต่ถ้าเกิดเป็นลบ5ปีติดเลย แปลว่าบริษัทอาจลงทุนหนักเกินไปหรือมีปัญหาทางการเงินอันนี้ต้องไปหาสาเหตุเอาเองถ้าเป็นหุ้นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่อาจเป็นลบแค่บางปีได้แต่ถ้าเป็นหุ้นขนาดเล็กอาจต้องพิจารณาจากสาเหตุที่คุณได้ไปหามาเอง 4. E ี EPS กำไรต่อหุ้นทำไมข้อนี้ต้องดูแล้วมันสะท้อนอะไรปัจจัยแรกมันสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทมีศักยภาพในการทำกำไรสูงไหมปัจจัยที่2มันสะท้อนถึงศักยภาพในการดำเนินงานของบริษัทว่าเติบโตหรือเปล่า ปัจจัยที่3ดูความสนใจของหุ้นเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง5ดูว่าบริษัทจ่ายเงินปันผลไหมถ้าจ่ายเราต้องดูว่า payout ratio จ่ายออกมากี่เปอร์เซนต์อันนี้สำคัญมากเช่นบริษัทหาเงินได้100บาทบริษัทจ่ายเงินปันผลให้กับนักลงทุน50บาทเท่ากับว่าบริษัทจะมีเงินเหลืออีกประมาณ5 0ในการเอาไปลงทุนต่อหรือเก็บเป็นกำไรสะสมเพื่อจ่ายปันผลในรอบถัดๆไปคำถามค่านี้ควรอยู่ที่กี่เปอร์เซนต์ ถ้าเกิดเป็นอุตสาหกรรมทั่วไปควรจ่ายไม่เกิน70%เปอร์เซนแต่ถ้าเป็นพวกกลุ่มธนาคารหรือกลุ่มอสังหาบางตัวอาจจ่ายเกินได้เพราะพวกเขามีกระแสเงินสดที่เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพวกที่อยู่ในอุตสาหกรรมทั่วไปแล้วดันจ่ายเกินไอ้พวกนี้อาจเป็นกับดักหุ้นปันผลก็ได้ที่ควรระวังเพราะบางบริษัทไม่ได้มีกระแสเงินสดมากแต่ไปกู้เงินมาจ่ายปันผลสูงๆเพื่อรอกเงินจากนักลงทุนมือใหม่เนี่ยแหละ ขนาดกลุ่มหุ้นคิงปันผลของสหรัฐยังมีกับดักปันผลแอบตามมาด้วยอยู่เลย 6. ค่า ROE ควรเติบโตติดต่อกัน5ปีติดเพราะมาสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทสามารถสร้างกำไรจากเงินลงทุนได้มากขนาดไหนแต่ถ้าเป็นกลุ่มพวกเทคโนโลยีที่พึ่งบูมมันอาจสวิงสวิงหน่อยตัวเลขนี้แล้วค่านี้ควรมีอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีโดยเฉลี่ยอย่างต่ำที่สุดควรอยู่ที่1 5อย่างสูงคือ20%บวบวกในทุกๆปี 7. อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนค่านี้ควรต่ำกว่า1หรือถ้ายืดหยุ่นหน่อยก็อาจเป็น1.30ถ้าสูงกว่านี้แปลว่าบริษัทมีหนี้สินต่อทุนของบริษัทมาก 8. ค่า P/E ratio P/B ratio แล้วก็ PEG ratio เอาไว้ใช้วัดความถูกแพงของหุ้นในอุตสาหกรรมเดียวกันเพื่อเปรียบเทียบว่ามันถูกหรือแพงให้เอาค่า P/E ratio ที่ได้เปรียบเทียบในหุ้นอุตสาหกรรมเดียวกัน ส่วนค่า P/E ratio ใช้กับพวกหุ้นในกลุ่มธนาคารและกลุ่มอสังหาส่วนค่า PEG ratio ใช้กับพวกหุ้นเติบโตแล้วดูว่าเหมาะสมไหมกับอัตราการเติบโตของมันเทียบในอุตสาหกรรมนั้นแล้วมีหุ้นไหนได้ค่าถูกกว่าหุ้นนั้นอาจยังมีราคาถูกอยู่แต่ก็ต้องเช็คโอกาสเติบโตกับมูลค่าที่แท้จ,จริงว่ามันคุ้มค่าพอที่จะเข้าไปลงทุนไหมค่า ROIC สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทมีศักยภาพในการทำกำไรจากเงินลงทุนไหมเหมือนค่า ROE เลยแต่อีกหนึ่งสิ่งที่มันสะท้อนได้คือดูว่าบริษัทมีศักยภาพในการแข่งขันไหมรักษาค่าให้เติบโตอย่างสม่ำเสมอได้หรือเปล่าถ้ารักษาได้ไปว่าบริษัทนี้มีศักยภาพในการแข่งขันสูงวิธีประเมินมูลค่าหุ้นที่แท้จริงทำไงถ้าเกิดเป็นหุ้นอเมริกาไม่ยากเลยครับ คุณก็แค่เข้าไปที่เว็บ l p p h s s r e ร d แล้วเลือกหุ้นได้ฟรี5ตัวต่อสัปดาห์ที่เราจะเข้าไปเช็คมูลค่าหุ้นแต่ถ้าเป็นสายฟรีอยากใช้มากกว่านี้ต้องทำไงก็แค่สมัครอีเมลใหม่และล็อกอินเข้าไปใหม่แล้วเลือกหุ้นใหม่ก็แค่นั้นเองส่วนอีกหนึ่งแอป,ปคือแอป,ปจิตตะที่จะช่วยคุณประเมินมูลค่าหุ้นบวกหาหุ้นดีราคาถูกได้ดีด้วยเอาเป็นว่าแอป,ปนี้เดี๋ยวจะมาสอนช่วงท้ายนะฮะเข้าสู่วิธีจับมือทา สองเว็บหลักๆที่เราต้องใช้ในการดูงบการเงินของหุ้นสหรัฐคือเว็บ Stock a n a l y s i ิกับ m r o t t a i n เข้ามาที่เว็บ Stock a n a l y s i เป็นเว็บแรกพิมพ์หาหุ้นสักหนึ่งตัวเราจะเอาหุ้นวี s a เป็นตัวอย่างนะไปตรงส่วนของ Finance แถบด้านล่างไปที่ Income บรรทัดแรกที่ต้องดูเลยคือเรอ n นูตรงนี้คือไรายได้5ปีย้อนหลัง 2. Net Income ตรงนี้คือกำไรสุทธิ5ปีย้อนหลัง3 EPS basic คือกำไรต่อหุ้นดูว่าเติบโตขึ้นทุกปีไหม4 free cash flow คือกระแสงเงินสดฟรีที่บริษัทสามารถเอาไปลงทุนเพิ่มเติมได้แต่ต้องดูว่าติดลบไหม5้5ปีนี้ถ้าเป็นบวกถือว่าดีมากๆหลังจากนั้นไปตรงส่วนของ ratio ดูตรงที่ PE ratio PB ratio และ PEG ratio PE กับ PB ดูแค่ตรงปัจจุบันก็พอแต่ในส่วนของ PEG ถ้าเป็นไปได้ก็ดู5ปีย้อนหลังเลยก็ยิ่งดีเพื่อให้สามารถประเมิออนอนาคตได้ถ้าประสบการณ์คุณเริ่มมากพออะนะบรรทัดต่อมาดูจากหน้าเดิมดูตรงส่วนของ ROE กับ ROIC 5ปีย้อนหลังไปที่ดีเวเดนกันต่อดูตรงดีเวเดนยิวว่าบริษัทจ่ายปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีดีเวเดนฟรีเคนซีจะบอกว่าปัจจุบันจ่ายปันผลปีหนึงกี่ครั้ง เปย์โยเรโชตรงส่วนนี้จะบอกว่าบริษัทหาเงินมาได้จ่ายเงินให้กับนักลงทุนกี่เปอร์เซนต์แถมฮิสตี้จะบอกวันเดือนปีที่ประกาศจ่ายปันผลแต่ตรงส่วนนี้ให้ดูแค่เดือนก็พอแล้วเพื่อที่จะได้จดเอาไว้เพราะเดือนส่วนใหญ่แล้วจะไม่เปลี่ยนแต่วันจะเปลี่ยนและบริษัทจะจ่ายเงินปันผลภายในระยะเวลา1เดือนหลังจากประกาศจ่ายปันผลไปต่อมาที่มาโคเทรนเข้ามาแล้วให้กดไปที่สต็อกอันนาล r e เ e a ร์ h เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วก็ให้กดไปสักหนึ่งหุ้น เช่นเราจะเลือกหุ้น Apple ให้ไปตรงส่วนของ a อ t e r Ratio ตรงส่วนบนรรทัดต่อมาให้ไปที่ d e b t Equity เลื่อนลงมาแล้วเจอการาฟ2แบบอันบนคือแบบรายไตรมาสส่วนอันล่างคือแบบรายงานประจำปีตรงมุมขวาบนของตารางมันจะมีรูปแบบตารางให้กดเข้าไปตรงนั้นแล้วมันจะบอกปีและค่าตัวเลขหนี้สินต่อทุนในแต่ละปีมาดูงบหุ้นของประเทศอื่นกันบ้างในส่วนนี้เครื่องมือที่จะต้องใช้เลยคือเว็บจิตตะ com เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอหุ้นหลายประเทศให้เลือกแต่ส่วนตัวเราจะสาธิตที่หุ้นจีนนะพอกดเข้ามาแล้วก็พิมพ์ชื่อย่อหุ้นที่ต้องการเข้าไปได้เลยมันจะมีแถบคําว่าไฟแน้นตรงมุมขวามือสุดจะมีให้เลือกว่าจะดูแบบรายไตรมาสหรือรายปีแนะนําว่าเอาแบบรายปีนะอย่าลืมกดแปลเป็นภาษาไทยที่จุด3จุดมุมบนด้วยละ่ะดูตรงงบกําไรขาดทุน 1. รายได้5ปีย้อนหลัง2รายได้สุทธิ5ปีย้อนหลัง 3. EPS ขั้นพื้นฐาน5ปีย้อนหลัง 4. เงินปันผลต่อหุ้น5ปีย้อนหลัง 5. การจ่ายปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ 6. ตรงส่วนของ free cash flow คุณต้องคำนวณเองโดยเอาค่าจากตัวเลขเงินสดจากการดำเนินงานบลบรายจ่ายด้านต้นทุนให้ดู5ปีย้อนหลังติดต่อกันเลยนะ 7. ตรงส่วนของ ROE ให้เอาค่าตัวเลขจากรายได้สุทธิหารส่วนของผู้ถือหุ้นรวมคูณ100ก็จะได้คำตอบแล้ว 8 de ratio ให้เอานี่สินรวมหารส่วนของผู้ถือหุ้นรวมก็จะได้คำตอบ 9. หาค่า pe ratio pb ratio p e Rat g ratio เริ่มกันที่ pe ratio กันก่อนให้เอาราคาหุ้นปัจจุบันหารด้วย eps ปีล่าสุดถ้าค่า pe สูงแปลว่านักลงทุนคาดหวังการเติบโตของหุ้นนี้มาก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าค่านี้มากให้เอาไปเปรียบเทียบกับพวกหุ้นในอุตสาหกรรมเดียวกันถ้าค่า P/E ต่ําแปลว่าหุ้นนั้นอาจถูกหรือเติบโตต่ําก็ได้ถ้าค่าน้อยกว่าหนึ่งอันนี้บริษัทขาดทุนไม่มี P/E ต้องระวังเลยตรงนี้ค่า P/B ratio เอาตรงส่วนของผู้ถือหุ้นหารจํานวนหุ้นทั้งหมดเพื่อให้ได้ค่า BVPS ค่า v p s คือมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเมื่อได้ค่านี้มาแล้วให้เอาราคาหุ้นปัจจุบันหาร BVPS ก็จะได้ค่า P/B ratio ถ้าค่า P/B น้อยกว่า1ราคาหุ้นนั้นถือว่าถูกถ้าค่า P/B เท่ากับ1ราคาอาจเท่ากับมูลค่าทางบัญชีถ้าค่า P/B มากกว่า1ราคาหุ้นอาจแพงนักลงทุนคาดหวังการเติบโตจากหุ้นนี้สูงมาก PEG ratio สูตรให้เอา EPS ปีล่าสุดลบ EPS ปีก่อนแล้วหาร EPS ปีก่อนคูณด้วย100ันแนงงรติเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู เช่น EPS ปี2024เท่ากับ5.0บาท EPS ปี2023เท่ากับ4.0บาทให้เอา5.0ลบ4.0ก็จะได้คำตอบเป็น1.0แล้วให้เอา1.0หาร4.0คูณ100ก็จะเท่ากับ25 1.0มาจากไหนมาจากการลบเมื่อกี้ส่วน4.0มาจาก EPS ปี2023แค่นี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมถ้าไม่เข้าใจอีกก็ดูซ้ำๆแล้วกันนะ อ๋อลืมบอกไป PEG น้อยกว่า1ห,หุ้นนั้นถูกเมื่อเปรียบเทียบกับโอกาสเติบโต PEG เท่ากับ1ราคาหุ้นอาจเหมาะสม PEG เกิน1ห,หุ้นนั้นอาจแพงเกินไปเมื่อเทียบกับโอกาสเติบโตค่า ROIC ให้เอากำไรก่อนหักดอกเบีย้ยภาษีและค่าเสื่อมราคาเอาจากงบการเงินเก็บค่านี้เอาไว้แล้วหลังจากนั้นให้เอาค่า Invested Capital แล้วค่าที่ว่านี้จะหายังไงมาดูกัน ให้เอาค่าส่วนของผู้ถือหุ้นรวมบวกหนี้สินระยะยาวก็จะได้ค่า Invest e d Capital มาแล้วให้เอาค่ากำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีและค่าเสื่อมหาร i n v e s t e d Capital เมื่อได้ค่าตัวเลขมาแล้วให้เอาตัวเลขนั้นมาคูณหนึ่งรอีอีกทีหนึ่งเพื่อแปลงค่าเป็นเปอร์เซ็นต์คุณก็จะได้คำตอบยอมรับนะว่าค่านี้เป็นค่าที่เหนื่อยที่สุดสำหรับมือใหม่แต่เชื่อเถอะทำไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะคล่องขึ้นได้เร็วขึ้นเอง วิธีคำนวณมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นผ่านจิตตะเอาราคาหุ้นปัจจุบันหารจิตตะไรแต่เอาค่าจิตตะไร้ต้องแปลงเป็นทศนิยมก่อนนะจะยกตัวอย่างให้ดูสมมุติราคาหุ้นอยู่ที่331.80ตรงจิตตะไรอยู่ที่1.1456เท่ากับ289.70แแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่อยากหาค่าอะไรแล้วมันเยอะเกินเหนื่อยผมมีให้อีกหนึ่งวิธี ให้คุณแคปรูปหน้าจอในเว็บแล้วใส่รูปนั้นลงแชท GPT ใส่ข้อความตามที่ผมเขียนนะราคาหุ้นปัจจุบันคือและแพงกว่าราคาเหมาะสมช่วยคำนวณว่าราคาเหมาะสมนี้ควรเป็นเท่าไหร่โดยใช้สูตรราคาเหมาะสมเท่ากับราคาปัจจุบันหารวงเล็บเปิด1บวกเปอร์เซ็นต์ส่วนเกินหาร100วงเล็บปิดแค่นี้คุณก็จะได้คำตอบแล้ว คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็จะได้รับประโยชน์นะฮะและถ้าหากใครสนใจอยากแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันก็เข้ามาในกลุ่มลงทุนอินเดียใต้ริ้งคิปชั่นได้เลยฮะเข้าฟรีฮะ